พี่มด
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีครับ อ่าวันนี้พี่เมอร์กมีภารกิจส่งการบ้านคุณครูครับ ทำอะไรนะพี่เมอร์ก
ไม้
ฮะ
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
พืชผักสวนครัว เอาไปส่งคุณครูพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ เมอร์กครับ
วันนี้เลยเราเลยจะมาปลูก
เมอร์กครับ เราปลูกต้นไม้แล้วเราจะได้อะไรครับ
<laughs>
เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับอ่าวันนี้ครับ
เราจะมาปลูกต้นอะไรลูก ไหนบอกบอกเพื่อนๆซิวันนี้เราจะมาปลูกต้นอะไร
ต้นอะไรครับ ต้นอะไร
กะเพรา
กระเป๋า
ต้นกะเพรา
อ๋อต้นกะเพรานะครับ อ่านี่ครับ
นี่วันนี้ยายมาช่วยเตรียม
อืม professional เรื่องการปลูกต้นไม้ครับคุณยายของ น้องพี่เมอร์กนั่นเองนะครับนั่นนะ พี่เมอร์กไม่เอาไม่ยุ่ง อ่าเดี๋ยวให้ยายเตรียมก่อนให้ยายเตรียมก่อนว่าจะใส่อะไรบ้างนะครับ อืม
นี่อุปกรณ์ก็นี่เลย กระถางนะขาดกระถางไม่ได้
อืม
แล้วก็มีถ่าน
มีถ่าน
ถ่านที่เราใช้จุดไฟกันนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็มีเปลือกถั่ว
อ๋อเปลือกถั่วถ่านกับเปลือกถั่วนี่ไว้ทำอะไร
ใส่ก้นมัน
ใส่ไว้ใส่เนี่ยรองรองข้างใต้
อ่ะ
อ๋อลองก้นนะอ๋อยายนี่ยายเทปุ๋ยมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรกากมะพร้าว
กากมะพร้าว
ไอ้มะพร้าวสับ
อ๋อกากมะพร้าวสับ แล้วก็มีดิน
นะ
ปุ๋ย
อ่าดินผสมมาเป็นดิน
ปุ๋ยอยู่นี่
อ๋อดินก่อนแล้วมีปุ๋ยอีก่
อ๋อ ใช โอ้ มีหลายอย่างอ่ะแม่ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้เมิร์ก
อันนี้ปุ๋ยคอก
อ๋อ
อ๋อปุ๋ยขี้วัว
ที่วัว
แม่ถ้าบูเป็นต่างเราจะ
นี่ครับปุ๋ยขี้วัวอ่ะ พี่
อ่า
ทำ
เมิร์กช่วยแม่
นี่ขาดไม่ได้เลย ต้นกะเพรา
อ๋อวันนี้พี่เมิร์กมาปลูกกะเพรานะครับ
อ้าว อ้าวพี่เมอร์กพี่เมอร์กอ้าวพี่เมิร์กคุก
อ่ะมาเมิร์กเอามาพี่เมิร์กเอามือเปล่าเลยลูกค่อยๆใส่
อ่าคลุกดินคลุกดินรวมกัน
ปูแป้ป่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรลูก
ไม่เป็นไรเปื้อนเดี๋ยวเราค่อย
ล้างลูก
คลุกไปเลย
ไปล้าง
สองมือเลยสองมือลูก
เดี๋ยวค่อยไปล้าง
อ่า เพราะเรา เพราะเราต้องส่ง
อ่า
ส่งคุณครูไง
ฉันเจ็บใจเลยไหม
ไม่ไม่ยังไม่เช็ดไงคลุกก่อนเลย
เออ
ค่อยๆ ระวังมันกระเด็นใส่หน้าคลุกเบาๆครับโอเคคลุกกากมะพร้าวด้วยไหมคลุกคลุกด้วยกันเลยเนี่ยอ่ะ เอาคลุกเอาคลุกเลย
พี่เมิร์กเอาถ่านใส่
อ่า
อ่าพี่เมิร์กหยิบถ่านใส่ลูก
ใส่เลยลูก
นี่
เออใส่เข้าใส่เข้า
เป็นเบี้ยปัด
ใส่ให้หมดนั่นแหละลูก
อืม อ่าพี่เมิร์กหยิบถ่านใส่ลูก
กันไม่ให้ดินมันไหลลงลูก
ใส่ไปลูกใส่ถ่านไป
หยิบให้หมดเลยลูก
อ่าใส่ไปสองมือสิลูกทำสองมือ อ่า
เอา เอาเปลือกถั่วใส่
ใส่ถ่าน
เอาเปลือกถั่ว
ไปลูก
เปิดตัวใส่ลูก ใส่สองมือสิทำสองมือ
สองมือหยิบสองมือลูก
โอ้
เมื่อกี้ถ่ายแล้วใช่ไหมไอ้ดินกับขี้วัว
ใช่แล้ว อ่า
พี่เมิร์กตาก
อ่ะพี่เมิร์กพี่เมิร์กตัดดินใส่ลูก ค่อยๆใส่นะลูกนะ
อ๋อไม่ต้อง
อืมลูกค่อยๆใส่ลูกค่อยๆใส่ นั่นแหละลูกอ่ะตักใส่ไป
เออ
อ่าแหละ เอาไปใกล้ๆลูกใกล้ๆ อ่าแหละลูกใส่ค่อยๆใส่
ใช่ มาแม่ช่วยเกลี่ยแม่
โอ้เก่งจริงเลย เออให้แม่เคาะให้ลูกให้แม่เคาะให้
อ่า เดี๋ยวพอก่อนไหมยาย
อ่ะให้มกใส่
ต้องใส่
ใส่ช้อนหนึ่ง
โอเคอ่ะพอก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ต้นมาแล้วลูก
ปลูกกี่ต้นอ่ะเอาสองต้นไหมลูก
นี่
อ่า ได้
นี่ยายไปเอากะเพรามาให้นะ
นะ
โอ้กะเพรามีรากเลยสวยเลย
จิ้ม
ค่อยๆวางลูก
เอามือกดรากมันลงไปลูก
กดรากมันนี่ลูก รากมันอยู่ตรงนี้
กดยังไงอ่ะแม่นุ่นช่วยกด
อ่าหนูปล่อยก่อนแม่มองไม่เห็น
ถ้าจะไม่ต่ำ
เอาดินใส่ลูก
อ่าดินทราย เดี๋ยวแม่จับต้นไว้ให้อ่าเมิร์กใส่ข้างๆ
อ่าดินใส่
มันก็ได้อยู่
อ่ะแม่ช่วยจับลูกเป็นมกใส่
เออ
สวย
ถ้าจะ
โอเค
ใส่อีกลูก
ค่อยๆลูกค่อยๆ
คนใส่จะหงายท้อง
อย่านั่นต้นมันเละหมด
อย่าไปกดเยอะลูก
ใส่ใส่มันลงไปไม่ต้องกดมันหรอก
ใส่ลูก
แล้วเราก็ปลูกต้นมันตายพอดี เอาลูกเอา ใส่ให้เต็ม
ไปอีก
อย่ากด
เอ
ไหนไหนแม่อ่ะพอพอก่อนนะ
จมใบแล้วยายต้นนั้นนะจมมิดไปแล้วต้นนี้
อ่ะเมิร์กเมิร์กหยุดก่อนเมิร์กหยุดก่อน
พอแล้วพอแล้ว
เอากันลูก
ขยับต้นก่อน เมิร์กอันนั้นไม่ต้องเมิร์กอันนั้นไม่ต้อง โอเค
ดึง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 ต้นนั้นเข้ามากลางๆหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องค่ะปลูกริมๆก็ได้เดี๋ยวมันก็
นี่เหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละให้
เลื้อย
อันนี้นะ
มันตั้งตรงมา
ก็เอาน้ำมาได้
นี่ไงนะ
นี่อ่ะน้ำ
อ่า
เอาไปเทลง เทรอบๆดิ
เริ่มตรงนี้ยังไม่โดนเลย เออหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร โอเค
โอเค
พอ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 ไม่ต้อง
เมื่อไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ไม่ให้น้ำมันระเหยออก
ได้รดน้ำ
พรุ่งนี้เอาไปส่งคุณครูรัฐ แล้วถ้าครูรัฐถามว่า เมิร์กรู้ไหมต้นนี้ต้นอะไร ต้นอะไรครับ
ตะเภา
กะเพรา
กะเพรา
ต้นกะเพรา
พูดดิ
ต้นกระเป๋า
เออกะเพรา
เออ
บุกเก
โอ้โหดูพี่เมอร์กเดี๋ยวมันตายพอแล้วลูก อ่าเห็นไหมโอ้โหดินออกหมดเลยโอ้โหพี่เมอร์ก อ่าลูกพอแล้วพอแล้ว
เอาเสียบลงไปลูก
เดี๋ยวลงไปกดลงไป
ย้ายมือ
โอ้ยกลัวมือเปื้อนอย่างเดียวเนาะลูก
มันปลาได้ปะ
ให้ร้านนี้
ทำแต่ก็อย่างพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วไม่ต้องล้าง อ่า
จิตยิงโดด
อายายปักกันแล้วลูกเรียบร้อย โอ้ยังสวยเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ
สำหรับต้นกะเพรานะครับที่ พี่เมิร์กนะครับจะเอาไปส่งคุณครูพรุ่งนี้เช้านะครับเป็นโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนอนุบาลที่ พี่เมิร์กเขาเรียนอยู่นะครับ อ่านี่นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่อง
ยิง ยิงหมดโดดเลย ดูดิ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้นกะเพราที่พี่เมิร์กเนี่ยจะเอาไปส่งคุณครูพรุ่งนี้นะครับอ่าเป็นไงรู้สึกยังไงครับพี่เมิร์ก
สนุกไหม
ได้ปลูกด้วยนะ
ชอบไหม
อ่า
เออสนุกเลย
โอเคครับพี่เมิร์กก็ได้ปลูกด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดมันโตมาเนี่ยพี่เมิร์กก็คงจะภูมิใจน่าดูนะครับเพราะว่าเป็นฝีมือเนี่ยส่วนหนึ่งของการปลูกเนี่ยเป็นมาจากฝีมือพี่เมิร์กในการลงมือทำเอง
เดี๋ยวมันก็จะโตโตโต
นะครับผม นี่อ่าพอโตเนี่ยหวังว่าเราคงได้เอาใบต้นกะเพราเนี่ยมาผัดกะเพรากินนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เมิร์กและน้องเมร์กด้วยนะครับ อ่าขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อ๋อ
นี่ค่ะ
ครับต้นกะเพรา โอเค
ไป